Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมา โสกเหยื่อนะผมในการไปลากปลากันวันนี้ เราก็อยู่บริเวณ ซังนะผมซัง ที่นานาชาวประมงเขาเอามา ลงไว้ให้พวกชาวประมงพื้นบ้านผมเพื่อที่จะหาเหยื่อในการลากปลายามเช้านะผม เดี๋ยวเรามาดูนะผมว่า จะได้เหยื่อมา ไปลากปลากันหรือเปล่านะผมเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะผมมากันสามคนอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ นี่ก็เดี๋ยวเราต้องทำระบบไฟเดินสายทำแผงไฟใหม่นะผมวันนี้เราต้องเอาแผงเครื่องไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า เขาทำอะไรกันนะครับ ปลาเพียบเลยหน้าจอ ลื่นเว้ย
เอาเลยดิเดี๋ยวเราให้จ่าช่วยส่ง
นี่ผมมา ไม้ผมไม้ไม้ใส่บันเทิงมาเถอะ <laughs> นี่เราอยู่บริเวณซังครับผม ปลูกกระซังไว้ เดี๋ยวเราจะมาโสกเหยื่อนั่นโหเต็มเลยนะ โยนถ้าเรามันขึ้นนี้เราโยนไปนู้นได้ไหม ก็ปล่อยถึงหน้าดินเลยอะ
ไม่พ่อไปเบรกอะ
ตอนนี้เราก็จิกปลามาเรื่อยๆนะผมมาอยู่บริเวณ อ่าเรือจมนะผมเรือจารุวรรณนะผมตอนนี้เรา อยู่กลางทะเลนะนึกว่าแบบ เขามีเทศกาลอะไรกันไม่รู้เนี่ย เรือเต็มไปหมดเลยนะผมทั้งหมดที่ผมนับนะคร่าวๆประมาณสามสิบห้าลำนะผมอยู่บริเวณนี้นะ ทางด้านซ้ายด้านหน้าเรานะผมแล้วก็ด้านขวาอีกเพียบเลยเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบห้าลำนะผมเขามาลากปลากันบริเวณเรือจมกันหมดเลยนะ มาออรวมกันอยู่นี่นะครับไม่รู้ว่า ปลาใครจะได้มั่งไม่รู้ <laughs> เรือเต็มไปหมด นี่บรรยากาศก็ฝนก็ครึ้มมากเลยผมทั้งบนฝั่งก็ตอนนี้โล่งแล้วนะครับ แต่ทางเกาะเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมืดจะเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะผม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยผมกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมกับเรือ พาวิดามารีนนะผม แล้วตอนนี้เราก็ฝึก ลากปลาวันแรกของเรานะผมสามคน เราก็น่าจะอยู่บนเรือกันยาวๆนะผมว่าเอาเตาแก๊สเอาอะไรมา จะทำกับข้าวกินตกปลากันบริเวณ เรือจมหรือปะการังประมาณนี้นะผมก็จะอยู่แถวๆนี้วันนี้ทั้งวันเรา ฝึกไปในตัวนะผม วันที่จะเปิด รับทริปนะผมไงก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม
อะไรขวา
ครับผม สวยสองคันเลยครับผมตอนนี้ สวยสองลำเลยนะผม ทั้งช่างเอ็กซ์นะผมนี่มาแล้ว ดูไต่ไม้ครับผมไต่ไม้ไต่ไม้ก็ช่วยนะผมสองคันเลยอันนี้ เราเป็น ไต่ หมุนพวงมาลัยอย่างเดียว คนอื่นตกไปนะผมนี่ ใครจะขึ้นมาก่อนอุ้ย นี่ของใครของเอ็กซ์ใช่ไหม ปลาเล็กก็เอาขอให้ได้เถอะ มาครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อยู่ท้ายเรือแล้วผม มานี่แล้ว อินซีครับผมอินซี อ๋อ ไอ้ยอ ไอ้ผมหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะดู ใส่ไม้ต่อ ไม้ปลาอะไรไว้หล่า ไอ้หล่าครับผมโอ้ยไอ้หล่าตัวแรกของเรา
เฮ้ยโอ้ยมีคู่เฮ้ยมีคู่
โอ้ย
อ๋ออะไรอ๋ออยู่หัวเรือเกี่ยวเลย
เดี๋ยว เอ็กไปนะ ไอ้หล่าครับผมไอ้หล่าตัวแรก ยอดครับผม สุดยอดมาแล้ว นี่ โอ้ยไอ้หลาตัวแรกของเรา <laughs> โอ้ ตัวใหญ่อยู่เนี่ย ตัวโลได้ไหมเนี่ย
ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สองโล
ยกนั่นแหละยกแล้วเดี๋ยวสายไอ้สลิงมันจะงอ แล้วนี่นะ
เดี๋ยวผม
บล็อกเลย บล็อก
เหยื่อเราเหลือกี่ตัวเนี่ย สามตัว เดี๋ยวผมนี้อินทรีตัวเล็กครับผม
อี
นี่
ถึงจะตัวเล็กแต่ก็ราคา
อ่า ขอให้ได้นะตัวตัวใหญ่อ่ะ
เออ
นี่ครับผม
ยี่ดิเออ
คนเบ็ดคนเบ็ด
เล็กๆน่ารักดีไหมดีไหมเออแล้วครีมอันสีน้ำเงินไปอยู่ไหนเนี่ย ยังหาไม่เจอเนี่ย
แพ้อยู่สองคน แต่เมื่อคืนแหละ เนี่ยเรือบรรยากาศโดยรอบนะผมว่า เรือจอดเต็มลำเต็มพื้นที่เลยนะผม เดี๋ยวเราไป ดูต่อว่าเราจะได้ปลาอะไรนะผมหลังจากนี้เราจะลากอีกเช่นเคยนะผม
เดี๋ยวบอกครีมอ่ะ อ่ะ
อ่าหลังจากที่เราได้ทำการจิกปลากันตั้งแต่เช้านะผมก็ อาจจะ ได้มาสองตัวนะผมที่เราได้ทำการจิกวันนี้เนาะ ไหนก็สำหรับมือใหม่ของเรานะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาก่อนสวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวมาดูผลงานมาก่อนผลงานของเรานะครับ นี่นะผมคือผลงานที่เราได้ลาก กันวันนี้นะผมได้มาอินทรีหนึ่งตัวนะผมแล้วก็ปลาสละอีกตัวหนึ่งนะผม ก็สำหรับมือใหม่อย่างเราเนาะ นี่เหยื่อเราที่ใช้ในการลากก็เป็นปลาเนี่ยนะผมเป็นปลาตัวเล็กนะครับที่เราไปโสกกันมาเมื่อเช้า
กุ้ง
นี่นะผม
ตัวเสีย
หลังจากที่เราได้ทำการ จิกปลาใช่ไหมนี่เขาเรียกจิกปลาใช่ไหม
ครับผม
จิกปลามาบริเวณ เรือจมนะผมเรือจมจรุวันตอนนี้ เรือเยอะมากเราเลย ออกมาไกลหน่อยนะผมตอนนี้เราก็
ทำอาหาร
ทำกับพงกับข้าวนะผมทำอาหารไว้หุงข้าวไว้เรียบร้อย โดย แล้วก็มีกุ้งทอดกับหมึกทอดนะผม
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
โดยเชฟไม้นะผม เชฟไม้สายบันเทิงเมื่อคืน นี่นี่นะผม เราก็ทำกันบริเวณหลังเรือเลยนะผม เพื่อที่แบบว่า เอาไว้กินกัน แก้หิวไปก่อนเพราะว่าเราเตรียมมาเครื่องมืออุปกรณ์อะไรมายังมาไม่พร้อมนะผม ยังมาไม่ครบดี เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะ มาไกลขนาดนี้นะผมเราก็ทำกับข้าวไป แล้วเดี๋ยวมาดูนะผมว่าเสร็จแล้วเรา จะมีอะไรให้ทานบ้างผมมีก็หมึกที่เราตกได้เมื่อคืนนะผมหมึกสายหมึกสาย ส่วนอื่นเราก็ไปขอเรือมา <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะผมอันนี้เราก็ได้ปลามาสองตัวแล้วไปเรื่อยๆครับผม ค่อยๆฟรีเครื่องไปนะผม ลากไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยสุดชิวครับดูเชฟไม้ นี่ ยังไงติดตามรับชมนะผมว่าเราจะจิกปลาได้กี่ตัวนะผมสำหรับวันนี้ ในการใช้เหยื่อปลาเป็นนะผม แล้วก็เกี่ยวกับเบ็ดแล้วก็ปล่อยให้ ปลาลอยตามเรือไปแล้วเราก็ฟรีเครื่องไปนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม โอเคเสร็จสิ้นแล้วผมสำหรับการจิกปลานะครับเดี๋ยวไงไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าในการจิกปลาของเราสำหรับมือใหม่อย่างเราครับครั้งแรก เราก็จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวไป อย่าลืมติดตามรับชมกับช่องอ้วนพางทะเลบูรพานะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ